ฮัลโหล ลืมเก็บเงิน <laughs> และคือไอตอนนั้น มันวันเดียวกันด้วยนะกับวันเนี้ย ด้วยความที่ลืม แต่เพื่อนเพื่อนก็ไปเล่น Roblox ไอตอนคลิปมีมตีอ่ะไอเพื่อนมันเล่นทุเรศอ่ะไอตอนนั้นอ่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่อยากตาย
ข้าง ข้างๆเลยอ่ะ
โอ้โหโห
อย่าเพิ่งตัด ผมอยู่กับมัน
เราพูดที่ชอบ
แต่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆมันเด้อ ดาวฮู
กูตายกูตายกูตายอ่ะ
ผมโทรหามัน โอเค
สิบเลียน
นี่คือเซต
มหาสไลด์
ไฟฟ้า เซตไฟฟ้านะครับ
ตาย
ก็ประมาณนี้เลย ทำไมมันฟังจังวะ ปังปัง นี่เซตไฟฟ้าคือมันจะแรง โอเคผมรีบก่อน ปุ๊บเฮ้ยชิบ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ เงินผมล้านหนึ่งพอดีเลยนะ
ทำโค้ด9,000 บาทแล้ว
ฮะ
อันเอาออกกันว่าใครจะได้สิ่งตัวผลิต เอาแม็กเอาอ่ะ
มา
โค้ดขออันเอาออกกัน
มา
มาเพราะเรารู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็ไปที่กับใครก็ได้ มันไม่แน่นะจริงอ่ะได้ก็ได้
อาจ
กูไม่ได้เป็นคนโชคดีเยอะขนาดนั้นนะ
สมมติถ้ามึงได้แล้ว
กูไม่มั่นใจ
เอาลองดู9,000อันนี้มึงบอกอันนี้มึงแค่ลองดูนะมึงลองดูอ่ะ อะไรพอลองดูวะเออ ว่าใครจะได้โค้ด9,000
ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ได้มึงทำใหม่ได้
เอาดีเออ
กูเป็นเจ้าของเว็บ
เจมส์เราอยู่ก่อนแรก
กูทำโค้ดดิโค้ดเป็นพันโค้ดกูยังได้
เอ็งซื้อเลยซื้อเลยเส้นทาง เน็ตกาจัดเลยเว้ย
เอาว่าฉันจะปล่อยให้สุกันว่าใครจะได้โค้ด9,000เดี๋ยวกูว่าจะลองทำสอง
ไปสุดเหรอ
เออบางชุดกัน
ง่ายมึงทำสองอัน
แต่กูอยากรู้เนี่ยว่าใครได้
เฮ้ยกำแพงก่อนกำแพงสามคัน
เข้าเลยก็ได้กูทำดูนะ
อ้าซอมบี้มาไม่รู้จะทำไงเจมส์ซอมบี้มาช่วยด้วย
เกมจะเอาก่อนปะล่ะ
โอเคแต่กูไปช่วยแหละ
ตาย
อ่าฮ่ามึงกลับมาทำกับเพื่อนกู กูไม่ไว้ใจให้ กูมาเป็นเซตไฟฟ้าเลย อย่าคิดว่ากูเก๋า
นี่กำแพงชั้นเดียว
มาฮ่ากูล่อมัน
แล้วเงินเพิ่มเองได้ไงวะ
มึงปรับไม่หายแหลกดิ
ต้องทำไง
มึงปรับตรงนี้ดิให้หายแหลกมึงไปปรับกราฟิกหรือเปล่า
ไม่ได้ปรับ
เสียโคตรแหลก
เสียงโคตร
มึงก็แค่ไม่ได้ปรับ
รอ
เออว่ะไม่ได้ปรับเลยก็ได้ คน9,000นี่ได้ก็9,000กล่องเลย
โต๊ะอาวุธ15 บาทซื้อเลย
อยากได้อะ แต่กูว่ากูน่าจะไม่ได้
เจมวิธีปั๊มเงินปั๊มยังไงให้ได้เยอะๆ
มึงก็ทำดิ มันไม่ได้ปล่อยมึง
เนี่ยคือปกติอะเองจะเลือก ว่าเองจะให้มันปั๊มตามปกติเลยหรือเองจะให้มัน รีหรือเองจะไปฆ่าซอมบี้
ปั๊มปกติ
แต่ถ้าเกิดเองโหดขึ้นอ่ะ เองจะต้องเลือกที่จะไปฆ่าซอมบี้พร้อมกับไอ้เจ้านี่ไปด้วยเพราะสาเหตุหลักๆอะไรรู้ไหม
S
ซอมบี้อ่ะมันบางทีมันอาจ drop ของดีๆก็ได้ มันจะเป็นกล่อง
แพ็กเกจการดูแล
ใช่ นี่ไง3 ขีดไอ้นะ นั่นแหละ
มีโอกาสได้โดนโคตรดี
ใช่
เจฟช่วยกูด้วยซอมบี้บุกบ้าน
กูกำลังช่วยเองอยู่
เจ้าจานยอยักษ์มาด้วย อย่าขอร้องอะไรคือเจ้าจานยอยักษ์
เฮ้ย มันบุกบ้านเองแล้ว
ปืน SMG อย่าไฟโหลดไฟ
เออ ดีนะ lightsaber รอดแล้วอะ
อย่า จะตาย ปืน SMG
อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉัน
กล่องคืออะไรอ่ะ เชี่ย หน้าต่าง
กูมารถถังทำไม
ประตู750จะต้องซื้อประตูก่อนกันละกันประตูโคตรสำคัญเลยตอนนี้สำหรับกูเนี่ยเชื่อเพื่อน
ใช่เพื่อน
<laughs> ไปเหลืออีกไม่กี่บาทเหลืออีกโอ๊ยประตู750
มากูมาเซตไฟฟ้ากูมาเซตของไฟฟ้า
มาเข้าทางหน้าต่างได้ปะ
ตัวเล็กๆสามารถเข้าได้แต่ตัวใหญ่ไม่สามารถเข้าได้
โอเคหน้าต่างก็สำคัญอยู่ เพราะฉะนั้น
โอ๊ยโอ๊ย
กล่องคืออะไรอ่ะเพื่อน ฮะกล่อง คือมันเป็นอะไร
อ๋อเอ็งซื้อลองดู อ๋อเป็นกล่องตกแต่ง โอ้โห
ช่างมันไอ้เหี้ย หน้าต่างตังพอแล้ว ซอมบี้ชอบบุกง่ายใช่ไหมเราขอซื้อหน้าต่างหน้าก่อนก็แล้วกัน หน้าต่างหน้า
มันมีตัวเล็กอะอันตราย เพราะมันยิงไม่โดนเนี่ย
ตังค์ใกล้พอแล้ว บาทละ400เลย
โอเคขอข้าวมันก่อน อุ้ยอุ้ยเผลอถ่ายคลิปอยู่
เชี่ย
สวัสดีทุกคน เมื่อกี้ผมเผลอไอเนี่ยอะไรวะ ซื้อไอ้เจ้านี่ไปอ่ะ 1,100,000 เผลอซื้อไป โคตรเสียดายเลยเหลือแค่282,000เฮ้ย3,400 800เอาคูณศูนย์แล้ว
หิว
โอเคเพื่อนผมก็อยู่แถวนี้ด้วย และนี่คือลูกน้องที่ห้าวขึ้น เป็นระดับต้นๆ คือเรียกว่ากลเกงเลยขึ้นมาได้ โอ๊ยโอ๊ยไปไปไป
กิจกรรม
อุ้ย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 กูกูเกเก
ไม่ไปตีบอสดิ บอสเกิดตรงไหน
ตอนนี้เราก็ ลุยลุยลุยบุกบุกบุก บุกบุก
อย่าไปหน้าบ้านผมก็แล้วกันไม่ชอบหน้าบ้าน
บุกมันบุกมัน
รู้สึกตอนนี้มืดมากเลย
นี่ไงซอมบี้ไอ้เจ้าบอสโอ้โหไม่เลวซะด้วย
ได้ตังค์วะ
ว้ายแพดแม่งกอดกันทั้งคู่เลย
ตัวเองยังไม่มี iPad เลยอย่ามาอวด
มีแค่โทรศัพท์โง่ๆนึงอ่ะ
ตัวเองมีไหมล่ะ อันนั้นวีโว่ไอ้ควาย
เออ
จริงดิขายของก็ไม่ขาย โดดเรียนพิเศษก็โดดเรียน ซื้อของใกล้หมดแล้ว ฆ่าซอมบี้ยังไม่ได้เหรียญ สกอย มันคือสกอย
เย้ ใครกลวะ
อุ้ยจะตังค์5,000
ปลาไหลไฟฟ้า กูแปลงร่างเกย์ทำไมอ่ะกูไปด้วยกันทำแหละ
แพ็กกาด ดูแลชั่นหนึ่ง โอ้ซอมบี้ใหม่ซอมบี้ใหม่ทุกคน โหลดเลยโหลดเลยโหลดเลย โหลดโหลด โหลดโหลด ซอมบี้
อ๋อมึงไม่หลอนแน่
แม่จ๋าสมน้ำหน้าแม่นะ
Headshot Headshot
กูได้ดูแม่กูจะซื้อ iPhone 13 Pro ให้
เจ๊งดิ
เรื่องของ
กินแอปเปิ้ลไหม กินแอปเปิ้ลไหม
กินได้ป่ะไหม กินได้ป่ะไหม
ขำกันตีเนี่ยเลย
กินได้ป่ะไหม
พี่หง
มันไม่รับเป็นกับไปเกิดชีวิตไม่มีอีราชอะไร
กินได้ป่ะไหม
ก๊อปพี่หง
ได้แพ็กเกจด้วย
ตัว
อีปกติน้ำจืดเอ็นไปอะไรไปอีปรสิตแม่อีมึงหีมึงบอส
เอรามูเชื้อเก มึงเป็นเชื้อเกย์
กูด่าเก่งกว่านี้อีก
อีจะพูดเข้าหน้าแม่มึง
สะโพกสะโพก
สะโพกอัมพาตนี่ล่ะ
แม่
สะโพกอัมพาต
มึงต้องฟังกูด่า
ไม่เหมือนอะไรเลยอีพอดด่าไม่เหมือนอะไร
เหมือนคนไง
กำลังจะพูด
ก็มันเป็นคนอ่ะมันจะให้มันเป็นควายได้ไง
อ้าว
มึงอ่ะแดกหญ้าอยู่เนี่ยเห็นไหมมันแดกหญ้าอยู่อย่างนี้นะตอนเนี้ยมัน
ย่ามันเล่นโทรศัพท์อยู่
แดกหญ้าอยู่แดกหญ้าเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษนะเล่นโทรศัพท์ได้แต่แดกหญ้าได้ด้วยนะความสามารถพิเศษมันอ่ะเนาะ
แดกอากาศ
ถ้ามึงไม่แดกอากาศแล้วมึงจะอยู่รอดถึงทุกวันนี้ไหม
อันนั้นมันสูดอากาศ
เออ แจ๊เตือนเมืองเมือง
สูดอากาศไว้โง่
แดกกระสุนเหมือนกันไหม
เมืองของเมือง
เงินของมึง
ก๊อปปี้อ่ะพวกก๊อปปี้อีพวกก๊อป
มาเมเนสพูดคนแรก แม่มาเมเนสที่พูดผิด
ไอพอมันก๊อปจากมันเมเนสคืออันนี้มันก๊อปจากต้นฉบับคือไม่เป็นไรแต่ถ้ามึงมาก๊อปจากพอกูบอกอีพวกก๊อป
ฮะ
กูพูดมันนานแล้วนี่
เรียกว่าแรงบันดาลใจ
เออแรงบันดาลใจนี่
ใช่
มึงได้แรงบันดาลใจจากพอด ที่ไม่ใช่ต้นฉบับ
อ้าว
มันใช่ต้นฉบับเลยเนี่ยพูดทุกวันเนี่ย
เออที่โรงเรียนพูด
ใช่ใช่ใช่กับปั๊ม
เวลาเพื่อนมาอวดอะไรกูสวนเรื่องของ
มึงได้ยินตัวอะไรหัวเราะปะสงสัยน่าจะเป็นตัวแดกหญ้าแดกโคลนอ่ะมึง ที่หัวเราะ
แดกโคน ตัวเองแดกหมูอ่ะไม่เหลือให้ใครแดก
ตัวเองเนี่ย
แดกหมูก็กูเป็นคน แล้วพวกมึงไม่แดกหมูกันเหรอ
ไม่ถึง ไม่ถึง
กูแดกอะโวคาโดมาแล้ว ตัวน้องหัวมึงใหญ่ขนาดนั้น
ผมแดกสุกร
เออสุกรกับหมูเหมือนกันมันแค่คำเหมือนกัน
สกอต
ไม่เหมือนกัน
มันเป็นคำพ้องความหมาย
ไม่เหมือนกัน
มึงแย่
แต่
ไม่
ไอกระ
รูปไม่เหมือน
เหมือน
เทย
กันเสียงไม่เหมือน
ขาด
ตั้งแต่มาจาก
มึงแย่ไอกระเทย
มันใช่แล้ว
มึงแย่กระเทย
เสลออีสัตว์เป็นเหี้ยอะไรสันดานมึงอ่ะมันนักมันโหนควาย ไปไม่เราไปกับไม่เกิดในช่วงมีรักอะไร
มัน มึงกระเทยจริงอ่ะไอสัตว์ไม่งใส่ชุดผู้หญิง
คนนี้ทำลายสถิติด่า
เสลอ
1.66 วิ
ไม่มันพูดเราเร็วเร็วแล้วสิแล้วมันจะ
สมองหมาปัญญาหดเอาไปพ่อจิตเยี่ยมจานหมาแมลงวันยังอยู่ไม่ได้เลย
พวกก๊อปเนาะพวกก๊อปเนาะก๊อปคำด่าจากคนอื่น
ไม่มันแบบสมองหมาปัญญาโหดแมลงวันยังอยู่ไม่ได้ไม่ได้กอบนะไม่ใช่กอบแค่คำต้น
ก๊อป
หรือจะบอก
มึงก๊อปมึงก๊อป
กะโหลกหมาปัญญาควาย
กระโหลกหมาปัญญาควาย ใจสันดานสูง
เดี๋ยวจะให้กูด่าแบบแรงๆ
ขีดเดียวรถหำยาน
อุ๊ยเจมส์ทำไมเธอเป็นคนเล็บงามตั้งแต่กำเนิดเลยอ่ะสงสัยแม่คงคลอดออกมาดีแน่เลย
อุ้ยเจ็บ อ่ะแล้วมึงไปเอาภาษากระเทยมาจากไหนก็ปอนคนอื่น
กูไม่ได้ก๊อป
ไอ้บอยไอ้บอย
ก๊อปก๊อปก๊อปมึงไม่ต้องมาก๊อปเลย
ก๊อก ก๊อกไอเอฟก๊อก
มึงหาให้ได้ว่ากูก๊อปมาจากไหน
ตะวันโดนสวน
ก๊อก
มึงหาให้ได้มึงว่า
ก๊อก
อยู่มันก็ก๊อป
เพื่อน
อยู่มันก็ก๊อป
ไม่ใช่เพื่อนค่ะ
อยู่มันก็ก๊อป อยู่มันก็ก๊อป
อยู่บังกูก๊อก
อยู่มันก็ก๊อป
อยู่บังกูก๊อก
อยู่มันก็ก๊อปอยู่มันก็ก๊อป
เพราะ
อยู่บังกูก๊อก
บุคคลสาธารณะพูดอยู่อ่ะอุ๊ยบุคคลสาธารณะพูดอยู่เนาะเนาะ
สาธารณะคืออะไรไม่เข้าใจ
สถานะเกย์ไงล่ะ
พวกควายเท่านั้นแหละค่ะที่ไม่เข้าใจ
สาธารณะ
แต่สถานะมันเป็นภาษาตุนนะไม่ได้เป็นตัวสถาน
one two three
แล้วที่เขาบอกสวนสาธารณะทุกคนเขาไม่เป็นตุ๊ดกันเหรอ
ไม่
คือมึงไงกระเทยตัวจริงอ่ะ
เอ้าแสดงว่าที่ครูกูสอนว่า
มึงไม่
สวนสาธารณะตอนป.1
มึง
เขาเป็นกระเทยอะ
เออใช่เนาะใช่ไหมเนาะ คือกูจะบอกว่า
ไม่หมายถึง
บางคนอ่ะ
มันด่า เขาว่าสาธารณะ
ฟัง พอดฟังกูนะบางคนอ่ะไม่มีสมองกูไม่ว่านะแต่ต้องมีมารยาทบ้างเนาะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้
มันยากของมึง
เมื่อกี้กูพูดทำอย่างนี้ใส่เขาจะบอกแบบนี้ กูกดอย่างเงี้ย แล้วมันด่ากูไม่มีมารยาท
อุ้ยบางคนเนี่ยหน้าเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะด้านคูณด้าน
มึงไอ้ห้าเหลี่ยม
ไอ้เนี่ยด้านสามต้น
หัวบอสโอบามาที่มันเป็นสามเหลี่ยม
ใช่โอบามา
รูปพีระมิด
พิซซ่าหน้าที่ทีละนะอยู่ตรงข้างๆกูนี่แหละค่ะทุกคน
พิซซ่าไหนอะกินไม่ได้เลยมันเป็นมนุษย์ไม่ใช่
กูไม่ได้หมายถึงอาหารเนาะ
ภาษากระเทยตุ๊ด
ถ้าเกิดมึงจะกัด ถ้าเกิดมึงจะกิน
เพราะมันแปลว่าภาษาโอมันนี่ภาษาคนมีตังค์
ถ้าเกิดมึงจะกินพิซซ่าหน้าคนอ่ะ
อย่าไปจับคนที่ไม่มีตังค์
มึงเป็นไอ้ซัมบี้ไป
มึงนี่แหละไม่มีตังค์มึงมีตังค์กี่บาทกระเป๋ากู100อัพอะทำไม ไม่ยอม
ร้อยอัพร้อยอัพ100 บาท
ไปแล้วดูแลอัพ
100 บาทมีทอน99
อะไรอ่ะ
ไปหัวเราะด้วยกับมึงวะ
โปรโมชั่น199โปรโมชั่นดีแต่ขอแค่บาทเดียว โปรโมชั่น200มีทอนขอเจ้าแพทย์บาทเดียว
ระเบิด150 สตางค์
เฮ้ย 0.01 สตางค์อะหนักไปนะ
ไม่ ทอนเลยอ่ะ
มีด้วยเหรอไอ้เหี้ย
คนหนักอ่ะ พี่ทูน
โบ๊ะ
พี่ทูนใจเกเร พี่มันจะกิน จิตเลี้ยวล้นหำยาน
จิตเลี้ยวออกมาพ่อจิตเลี้ยวหินยาน
แล้วมันไม่อีก
แมลงวัน
มันไม่มีให้อัพแล้วเหรออ๋อมีอยู่มีอยู่ ยืน AFK
มึงไปรับเงินหน้าบ้านไหม
ยืน AFK จงเกินเหรอ
อยู่มาฮับ อยู่มาห้ำแหล
นี่ดูดิยืน AFK ตั้งนานเนี่ย ดูตังค์ดิ
ต่อยเจม มั่ว
คือบางคนอ่ะคือไม่มีสมองกูไม่ว่าแต่มารยาทแต่ต้องมีบ้าง
มันก็ต้องมีมารยาทนะก็ถ่ายคลิปอยู่นะ
คลิปอะไร
ตอนนี้มึงโดนไปแล้วล่ะ
เมื่อกี้กูเพิ่งโดนเขาจะมาด่าว่าไม่มีมารยาท
อัดคลิปบอกมึงอัดคลิปด้วยเออคลิปคนเป็นยาว
โอเคทุกคนไอ้เหี้ยนี่มันเป็นไอ้ปากหมานะครับทุกคนไม่ต้องมายุ่งกับไอ้ตัวเหี้ยนี่
ใช่
ปวดแขนมากเลยครับ
เออไม่ทราบว่า
ไม่ทราบอะไรวะ
ไม่ทราบว่า
ฉาปูน
ไม่ทราบว่าจะมีเกย์ตัวอ้วนตัวนี้นะครับ
เดินเลย
มาจากลามาจากยานเอเลี่ยนแบบเอเลี่ยนนะครับ
มึงบางคนอ่ะโด นเขาทุบแล้ว หนีเป็นหมาเลยอ่ะเนาะบางคนโดนเขาทุบแล้วหนีเป็นหมาเลย
มึงไม่โดนทุบที่โรงเรียนอ่ะ
แล้วกูโดนทุบบ้างเหรอ
ไม่ต้องตัว ทุกวันที่โรงเรียนหรอผมว่าไปเรียนแบบกินการ์ดแบบตัว
โว้ โว้
น่ะ
เหรอมึงพูดกับกูแบบนี้ใช่ไหม
มาช่วยหนูด้วย อย่าทำกับเจมส์
เหรอ
อย่าทำแบบนี้นะน้องมัด
พอแล้วพอแล้วอย่าเล่นแล้ว
น้องมัดอย่าทำแบบนั้น
เราแค่ shake hand
ลงมา
อยู่แล้ว นี่ พอแล้วพอแล้ว ไปไป พูดเออเงียบๆไป พูดกันไปพูดกันมาเดี๋ยวก็อย่างนั้นเงียบ
ไม่แต่มึงจะทำร้ายกูกูก็จะหัวเราะได้
นี่นี่ เงียบ
ปัญญาอ่อน
พูดเงียบแล้วไป
ให้กูด่าแม่มึงแทน
เอาแม่คนเดียว
คลอดหมามาได้ไงไอ้สัตว์สันดานเหี้ยซะขนาดนี้
โอ้โห
ควายไม่น่าคลอดมึงมาเลยน่าจะแทงให้ในท้อง
ไม่เหมือนแม่มึงอ่ะ
เออไม่เหมือนแม่กูแม่กูยังคลอดผู้คนควายไม่เหมือนคลอดมึงอะคลอดหมาออกมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
ไม่รู้ว่ารูหีแม่มึงจะถลอกขนาด
หมา
ขำ
ไหน
เฮ้ย
ไอ้เจมส์อะก็
หมา
ไม่เหมือนแม่ ขำไอ้เจมส์ที่สวน
แล้วก็ไม่เหมือนพ่อมึงแล้วกันสันดานเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยพอแล้วน้องมัน
เหมือนมึงไม่ใช่เหมือนมึงไม่ใช่ไอ้สิวเยอะอ่ะ
ไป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 แยกๆไปไป
รับให้ได้สีสัตว์ที่ด่ากูยังด่าแต่ก็ได้เลยเงียบ
น้องมัน
อ้าวกูไปรับมึงไม่ได้
เฮ้ยนี่โดนแล้วนะ
ก็ดูมันด่าสิมันด่าก่อนไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ด่าก่อนตัวเองเป็นคนเริ่มเลย
พอพอ
เลยตัวเริ่มคนแรก
กูเริ่มเหรอปกป้องเพื่อนเนาะพี่โดยไม่เคยปกป้องสันดานมึงจะดีเนาะชีวิตโตไปเจริญเลย
ดีมากเลย เจริญมากเลย
ไปพี่มึงแล้วน่ะ
กูตลกเนาะ
ตลก
นี่
เลย
กูตลกเนาะ
ไปเอาไปเอาไปไปไป
ตลกเลย
กูตลกใช่ไหม
ไอ้น้องมาเดี๋ยวจะโดนป๊าป้าเอาจริงนะ
ไม่เป็นไร
ป๊าป้าเอาจริงนะ เกินเลยนะ
ไปทุกคนไปเล่นกัน
ที่ขายของนะ
ไปเล่นกัน
กูคงตลกมากมั้งแม็ก
เออ
อ่ะเพื่อน
ถึงบ้านเมื่อไหร่มึงด่ากูโดนกูด่าแน่ มึงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมายิ้ม
เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่นี่นี่
อะไร
ใช่เฉยๆกูเลยตก
เราไป